แล้วเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวซีรีส์วายกับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นก็คือเรื่องพินัยกรรมกามเทพ Cupid's Last Wish วันนี้นะครับเลนอาจจะมาพูดถึง episode ที่สองนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความรู้สึกของเลนเนาะหลังจากดู episode นี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเลนก็จะมาสรุปเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน episode ที่สองก่อนนะครับว่า episode นี้นะครับเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง episode นี้นะครับก็จะเปิดมาด้วยเรื่องราวของวินนะครับหลังจากที่เขาว่าฟื้นตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองอยู่ในร่างของน้องสาวและน้องสาวของตัวเองตอนนี้ก็คือยังไม่ฟื้นแล้วก็ยังไม่ได้สติเลยหลังจากนั้นนะครับก็จะมีหลวงลุงเข้ามาพบแล้วก็รู้ราวต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับน้องสาวแล้วก็ให้คำแนะนำว่าเคยได้เกิดอยากจะกลับมาร่างเดิมของตัวเองอ่ะจะต้องไปหาพระทั้งหมดสี่รูปเพื่อไปหาน้ำมนต์นะครับแล้วก็เป็นระยะเวลาเจ็ดวันจะต้องหามาให้ครบแล้วก็หามาให้ได้เพื่อที่จะกลับมาร่างเดิมของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วหลวงลุงอ่ะยังบอกอีกว่าวินเนี่ยไม่สามารถไปคนเดียวได้นะครับเพราะวินเนี่ยจะดูดสิ่งชั่วร้ายเข้ามาให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับจะต้องไปกับกรเพราะว่ากรเนี่ยจะช่วยผลักสิ่งชั่วร้ายออกไปนั่นเองซึ่งบอกเลยนะคะว่าวินเนี่ยก็คือไม่ยอมเนาะเพราะว่าทะเลาะกับกรอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยก็ทะเลาะกันแต่ก็ต้องยอมไปด้วยกันอยู่ดีหลังจากนั้นนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจตามหาน้ำมนต์สี่วัดสี่ที่ระหว่างวินแล้วก็กรไปแล้วเวลาเจ็ดวันก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าวินกับกรเนี่ยจะทำสำเร็จไหมแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าใน episode ต่อไป มาพูดถึงความรู้สึกต่างๆของเลนะครับหลังจากที่ดู episode ที่สองจบไปนะครับว่าเลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างยอมรับเลยนะคะว่า episode นี้เนี่ยการดำเนินเรื่องแบบเร็วมากๆทุกคนแป๊บๆอะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบแล้วหรออะไรเงี้ยเออแทบจะไม่ค่อยได้อะไรเนาะเวลาส่วนใหญ่ก็คือหนักไปที่พวกเขาอะทะเลาะกันแต่เปิดเรื่องมาได้น่าสนใจมากๆนะครับทุกคนพูดถึง point สำคัญว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นการที่พวกเขาเนี่ยจะต้องไปหาน้ำมนต์แล้วก็ภารกิจต่างๆไปแล้วเวลาเจ็ดวันที่พวกเขาเนี่ยจะต้องกลับมาร่างเดิมให้ได้จะต้องทำสำเร็จอะไรเงี้ยเออตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวนะครับแล้วก็แบบน่าสนใจแต่หลังจากนั้นก็คือแบบเออหนักไปทางที่พวกเขาทะเลาะกันไม่ค่อยมี moment อะไรเกิดขึ้นด้วยแหละแป๊บๆก็จบแล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆทุกคนคือมีแค่นั้นเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบการดำเนินเรื่องแบบเร็วมากอะเออภาพรวมของ episode นี้นะครับเลยก็เลยรู้สึกเฉยๆครับมันเหมือนแบบคือไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมจากการที่เรารู้มาอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนใหญ่ก็คือหนักไปแบบการทะเลาะกันเนาะเนื้อเรื่องต่างๆก็เลยแบบไม่ได้มีเพิ่มเติมหลังจากนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็มารอลุ้นกันต่อไปนะคะว่า episode ต่อไปเนี่ยเฮ้ยเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเห็นจากตัวอย่างแล้วเนี่ยก็จะมีความกุ๊กกิ๊กต่างๆกันเกิดขึ้นเนาะไม่แน่นะคะภารกิจนี้เนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาแบบกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมก็ได้ก่อเกิดเป็นความรักเหมือนเดิมก็ได้นะคะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปในซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะออกอากาศทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกา ทางแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย